เครียดตกงานรับมือยังไงไม่ให้ใจพัง อันนี้หมอบอกเลยว่าช่วงนี้ก็มีคนปรึกษาเรื่องนี้เยอะนะครับ แต่ว่าการที่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำงานเนี่ยมีหลายสาเหตุเนาะ บางคนก็อาจจะต้องการลาออกมาเอง เพราะว่ามันเครียดมาก มันเหนื่อยมาก หรือบางทีอาจจะเป็นช่วงใกล้เกษียณ อ่ะบางคนเกษียณใช่ไหมครับ หรือบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการ lay off หรือเหตุผลต่างๆนานาก็จะมีเหตุผลที่แตกต่างกันไป แต่สิ่งที่หมออยากให้ทำอย่างแรกเลยนะครับ คือก็ต้องมองก่อนว่าตอนที่เรายังไม่ทำงานเนี่ย สำหรับคนที่ตั้งใจออกมาเลยเนี่ย หมอคิดว่าก็เป็นช่วงโอกาสทองที่เราจะได้พักเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้พักให้ดีพอ เรามีความเครียดสูงๆ เราไม่ได้ไม่ได้ให้เวลากับตัวเองได้ได้ดีพอเนี่ย ความกดดันมันก็ยังมากอยู่กลับไปทำงานใหม่ มันก็อาจจะเกิดความรู้สึกแย่ใหม่ทำให้อยากจะออกจากงานใหม่ขึ้นมาอีกก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าบางคนรู้สึกว่า ตอนนี้ที่ออกมาเนี่ยมันจำเป็นต้องออกมาหรือโดนโดนให้ออกมาเนี่ยหมอหมอว่าก็เป็นโอกาสทองที่เราจะได้พักสักช่วงหนึ่งก่อนนะครับ พักในที่นี้ไม่จำเป็นที่จะต้องพักโดยที่ไม่ใช่ว่าเราจะพักเราเราไม่มีค่านะไม่ใช่นะ การพักในที่นี้ก็คือเราได้ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยเนาะ เพราะว่าบางครั้งต่อให้ทำงานนะแล้วเราไม่ดูสุขภาพร่างกายเนี่ย บางทีเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บสารพัดเนี่ย ค่ารักษาพยาบาลหรืออะไรก็ตามที่ต้องใช้จ่าย อาจจะหนักไปกว่าเงินเดือนที่ได้ก็มีถูกไหม ดังนั้นดูแลสุขภาพนะครับ ดูแลจิตใจ มีการพูดคุยกับคนที่เราไว้ใจได้ มีการระบายในความเครียดที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะทำอะไรเพิ่มเนี่ย หมอลองทบทวนดูว่าที่ผ่านมาเนี่ย มีอะไรที่เรายังสามารถจะเพิ่มพูนทักษะได้ไหม บางคนก็เอาช่วงนี้แหละครับ เป็นโอกาสทองในการเรียนต่อ บางคนก็ไม่ต้องถึงขนาดจะต้องแบบไปเรียนต่อปริญญาก็ได้นะ อาจจะเป็นเรียนแบบเป็นประกาศนียบัตร หรืออาจจะเรียนเป็นคอร์สสั้นๆ เรียนออนไลน์ เรียนเพิ่มเติม หรือไปทำอะไรที่เราอยากจะทำก็ได้นะครับ ซึ่งมันเป็นการเพิ่มพูนทักษะทำให้เราเก่งขึ้น เวลาที่เราจะได้มีงานกลับไปทำงานใหม่เนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราได้เงินเดือนมากกว่าเดิมก็ได้ หรืออาจจะทำให้เราสามารถมีความมีทางเลือกหลากหลายในการที่จะทำงานกว่าเดิมก็ได้ ดังนั้นเนี่ยจัด เวลาจัดชีวิตพักผ่อนให้ดี ดูแลตัวเองสุขภาพให้ดี มีการเพิ่มพูนตัวเองให้ดี แล้วก็หางาน แล้วก็ลองดูเรื่องของช่องทางในการสมัครงานด้วย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยช่องทางการสมัครงานเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันมันมีหลากหลายขึ้นใช่ไหมครับ ดังนั้นใช้ช่องทางต่างๆให้เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ตทางกลุ่มใน แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันก็มีหลากหลายวิธีมากขึ้นนะครับ ดังนั้นก็อาจจะลองหาวิธีหลากหลายดูว่าปัจจุบันเขาสมัครงานกันทางไหนบ้าง ก็อาจจะช่วยทำให้โอกาสได้งานเรามากขึ้นนั่นนั่นเองนะครับ